สวัสดีครับวันนี้พามาดูเจ้าตัว HP หรือเปล่าน่าจะเป็น HP กลับหัวด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป rotate เอาในโปรแกรมแล้วกันนะครับ เป็น HP รุ่นอะไร โมเดลอะไรเนี่ย นี่คือโมเดลเขาเหรอ มาดูด้านหน้าดีกว่า นี่ครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ i7 i7 Gen 8ครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันเป็นโมเดลอะไร นี่เลยเดี๋ยวผมไปตามอีกทีแล้วกันนะว่ามันคือโมเดลอะไร เราไปดูเรื่องเมนบอร์ดก่อนดีกว่าครับอันนี้ข้างในโครงสร้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมา check point กัน ว่ามัน จริงไหมอย่างที่ คิดไว้ครับผมก็ เหมือนเดิมครับโอมิเตอร์นะครับเหมือนเดิมโอมิเตอร์ อันนี้คือเป็นการคิด ง่ายๆไม่ต้องอะไรมากครับก็เอาโอมิเตอร์วัดก่อน เครื่องตัวนี้มาเปิดไม่ได้ครับแล้วผมเช็ค แล้วว่าโอมิเตอร์ มันผิดปกตินะครับตำแหน่งที่เช็ค มี check point ตรงนี้ นะครับสังเกตโอมิเตอร์0โอห์มเลยนะครับผมกลับอีกข้างนึงก็เป็น0โอห์ม ท่านผู้ชมว่ามันผิดปกติไหม เดี๋ยวผมจะลองยกดูก่อนนะครับผมจะลองยกตัว chipset ออกก่อนนะครับ แล้วจะดูว่าหายช็อตไหม เป็น SR อะไรนี่เดี๋ยวขอซูมก่อนครับ SR อะไรเอ่ย SR 405นี่ สะท้อน มุมไม่ได้ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่า SR 405นี่ไง SR 405นะครับก็เดี๋ยว ทำการยก ชิปออกแล้วก็ check point ในจุดนี้นะครับผมจะชี้ ในจุดนี้นะครับผมวัดแล้วได้โอห์มได้ค่าโอห์มติดโอห์มเลยฮะ โอห์มศูนย์เลย ซึ่งมันผิดปกติ เดี๋ยวเราจะทำการยกออกก่อนนะครับแล้วก็จะ มาวัดอีกทีหนึ่ง ว่ามันยังติดศูนย์อยู่ไหม ไปหลังจากนี้ก็เดี๋ยว ต้องขันออกผมขันน็อตหมดแล้วรอแค่ยกออกจากตัว body ส่วน power supply ก็ดีไซน์ง่ายๆครับเห็นไหมมี 5 โวลต์ที่เป็น DC standby นะครับ ตัว start จะเรียกว่าอะไร soft start ดีกว่านะ ชุดหนึ่งแล้วก็ 12 โวลต์เลี้ยงทั้งบอร์ด ดีไซน์ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวเรามาปลุก เจ้าคอมตัวนี้กันว่ามันจะ ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เด็กต่อนะครับก็ ทำการ ตั้งแล้ว นะครับว่าจะต้องได้เปลี่ยนก็ตั้งเลย ตั้งระยะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมายกกัน นะบอร์ด CP SR405 ผมขอตั้งกล้องตรงนี้ก่อนโอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะยก ชิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะวัดค่าโอห์มตรงนี้เลยนะครับ จะได้รู้กัน โอเค รัน เดี๋ยวค่อยถ่ายทีตอนตัวฟักมันละลายนะครับตอนช่วงจังหวะยก ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอา เก็บก่อน ผมขอตั้งระยะกล้องก่อน นี่ซูมเข้ามา โอ้ มาประกอบกันดีกว่า ก็ตัวนี้ครับบอร์ดที่เอาไป เปลี่ยนชิปมา ประกอบเลยประกอบเลย คันนัด แค่ 2-3 ตัวก่อนนะครับไม่ต้องไปใส่หมดเพราะว่าจะลองยังไม่รู้เลยว่า confirm ว่าได้หรือไม่ได้ ยังร้อนๆอยู่เลยนะนี่ สองตัวพอ ใส่แรม Power supply Power supply ก็มี2จุด ก็ power supply ตัวนี้ เดี๋ยวต้องใส่ซิงค์ด้วยครับเพราะว่า น่าจะร้อน เกณฑ์8เดี๋ยวได้ของถ้าเสีย ประกอบเทสครับยังไม่ได้เก็บงานก็เลย ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเก็บงานเราต้องรื้อใส่ ตัวซิลิโคนใหม่อีกรอบนึง รอบแรกนี่ผมเปิดไม่ติดเลยนะบอกไว้เลย เปลี่ยนชิปแล้วยังฟักยังเป็นคราบอยู่เลยครับไม่ได้ล้างเลย ลองก่อน การ test ก็เอา test เปิดติดก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเปิดไม่ได้เดี๋ยวเปิดติดเสร็จปุ๊บก็เราจะมาค่อยมา test สัญญาณกัน เฮ้ยนี่ติดแล้วติดแล้วท่านผู้ชมติดแล้ว ติดแล้ว ติดวน เดี๋ยว เอาคีย์บอร์ด USB มา test ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วสัญญาณไม่มา ก็อย่างนี้บอกนะครับทำเปิดติดแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเราก็ต้องไป เคลียร์เรื่อง system ในบอร์ดเฮ้ยนี่มาแล้ว โอเคเลยโอเคเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ test อีกทีนึงเดี๋ยวผมจะใส่ สั่งบังคับปิดเพราะว่าในการเราเปลี่ยนชิปเนี่ยจะมีอยู่เงื่อนไขหนึ่งคือขึ้นภาพช้า แป๊บนึงผมมาแบต CMOS ไปไหน แบต CMOS อยู่ไหน อันนี้คือแบต CMOS เดี๋ยวผมใส่แบต CMOS เลย ครับ ตอนนี้สถานะเครื่องนี้คือกด ยังได้อยู่นะตำล็อกยังมาอยู่ เครื่องเปิดติดอยู่คราวนี้ผมจะดึงปลั๊กเลย จะต้องไม่เปิดติดเองหรือเปล่า นี่ จะต้องไม่เปิดติดเองถ้าเป็นเงื่อนไขนี้แสดงว่าตัวชิปเราก็ค่อนข้างที่จะ ชัวร์แล้วว่า step เป็น step แล้วเราก็จะทำการเปิด on หน้าเครื่อง เอาฝาสวิตช์มาหน่อยดิ ฝาสวิตช์ กด on อ้าวมาแล้วนะครับแล้วก็ต้อง ไม่บูชา แต่ผมว่าบูชาอยู่นะอาจจะต้องได้เคลียร์ system เขาเรียกว่าเปิดติดขึ้นภาพช้า ตอนเปลี่ยน chipset นะครับมันจะคุยกับ BIOS มันแลกเปลี่ยนรหัสกันไม่ถูก ขึ้นภาพช้าครับขึ้นภาพช้าถือว่าขึ้นภาพช้า เนี่ยกว่าจะมานะครับก็เดี๋ยว คือ job เปลี่ยน ชิปนี่คือเสร็จแล้วนะ job เปลี่ยนชิปนี่คือเสร็จแล้วก็อีก process หนึ่งคือต้องเคลียร์ BIOS ครับต้องเคลียร์ BIOS อ่ะเดี๋ยวผมจะ วัดเทียบเช็คให้ ชมกันอีกนิดนึง เทียบกันดูว่า เป็นไง ครับนะครับ อันนี้ผมเทียบโอห์มสองอันเลยนะ วัดตำแหน่งเดิม นี่ได้20โอห์ม19โอห์ม20โอห์มประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับอ่ะ20โอห์มนะครับแล้วก็ อันนี้ อันนี้ 0 จุดเลยนะครับเห็นไหมชัดเจน โอเคนะครับก็เป็นแนวทางให้เพื่อนช่างแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับถ้ามีแบบนี้ผมก็จะเอา มาปล่อยเรื่อยๆช่วงปล่อยของนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ